ค่ะมีคนเคยบอกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ที่มีความเรียบร้อยก็เงียบขรึมเนี่ยจะมีอารมณ์ทางเพศรุนแรงแล้วก็เซ็กส์จัดจริงหรือเปล่าคะ
โอเคครับขอบคุณครับ เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเราจะนั่งดูว่าเป็นความจริงแบบนั้นไหมก็อาจจะเป็นไปได้ที่บางคนเราเคยเห็นไหมครับผู้หญิงแต่งตัวสายเดี่ยวอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยไปชวนเขาบอกว่าจะไปมีความสัมพันธ์ไหมเขาบอกไม่เอาจะกลับบ้านในขณะที่ผู้หญิงอีกคนแต่งตัวเรียบร้อยไม่เห็นอะไรเลยนะพอถึงเวลาชวนผู้ชายเดี๋ยวไปด้วยกันดีไหม นะเหมือนผู้ชายเหมือนกันบางคนแต่งตัวแบบสุภาพบุรุษใส่เสื้ออะไรต่างๆดีนะครับพอถึงตอนนั้นกลายเป็นอะไรนะนักเลงไปเลยในขณะที่คนหนวดเขาเฟิ้มเลยแต่ดูแลภรรยาอย่างน่ารักตอบไม่ได้พวกนี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะส่วนใหญ่แบบนั้นว่าคือคนที่เก็บกดไว้มักจะแสดงออกตอนที่อยู่กันเป็นส่วนตัวส่วนตัวนะครับก็เป็นไปได้นะครับก็ดูเอาแล้วกันเนาะนะใครชอบแบบไหนชอบแบบนั้นก็ดูดูเอาไว้ถ้าเกิดเราชอบแบบเก็บกดก็แบบเก็บกดนะครับ <laughs> ชอบแบบเปิดเผยก็แบบเปิดเผยนะครับ